ทางเลือกใหม่ในการดูแลสุขภาพโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องพึ่งสารเคมีครับ วิธีการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือการให้ร่างกายของเรานะครับทำงานด้วยตัวเองครับ เพราะว่าร่างกายของเรานะครับจะรู้ดีว่า สารอาหารประเภทใดนะครับที่จะช่วยในการดูแลสุขภาพที่จะช่วยทำให้สุขภาพของเรากลับมาแข็งแรงนะฮะฟื้นฟูกลับมาได้เหมือนเดิมครับแต่ทุกวันนี้นะครับมีนวัตกรรมใหม่นะครับมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาช่วยในการตอบโจทย์นะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นวิธีที่ นำเอาสิ่งต่างๆจากข้างนอกนะครับเข้ามาช่วยในการทำงานนะฮะหรืออาจจะเรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นยานะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งต่างๆที่จะทำให้ร่างกายของเรานะครับ มีการ พัฒนาขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมีการบำบัดที่ดีขึ้นนะครับแต่วันนี้ครับ นวัตกรรมเหล่านั้นนะครับได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับคนได้ตระหนักถึงนะครับการนำเอาสารต่างๆเข้ามาในร่างกายของเราครับเพราะว่า แน่นอนครับสิ่งต่างๆที่นำเข้ามาสู่ร่างกายของเรามันจะถูกต่อต้านด้วยกระบวนการธรรมชาติด้วยการที่ร่างกายของเรานะครับจะถูกผลักออกครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมมันเป็นสิ่งที่เข้ามาในร่างกายของเราร่างกายเราจะผลักออกนะครับซึ่งเขาเรียกว่าการต่อต้านนั่นเองนะฮะแต่ถ้าหากวันนี้ครับนวัตกรรมใหม่นี้เป็นการกระตุ้นการทำงานของร่างกายโดยที่ร่างกายสามารถที่จะผลิตสารอาหารนะครับผลิตนะครับ โมเลกุลนะครับผลิตฮอร์โมนผลิตชีวโมเลกุลต่างๆที่ร่างกายมีความต้องจำเป็นที่ต้องใช้ครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งนะครับจากภายนอกเลยวิธีนี้นะครับเป็นศาสตร์ในการดูแลสุขภาพเป็นศาสตร์ในการชะลอวัยที่มีการ คิดค้นนะครับมามากกว่า ยี่สิบ ปีครับและทุกวันนี้ได้รับการยอมรับเป็นที่หลากหลาย วันนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับได้เข้ามาสู่เมืองไทยแล้วนะครับใช้การบำบัดเรียกว่าแสงในการบำบัดครับพลังแสงในการบำบัดเทอราปีเนี่ยนะครับอาจจะเห็นนะครับในหลายๆวงการในหลายๆนะครับอาชีพครับแต่นะครับในการดูแลสุขภาพครับต้องเรียกว่านะครับตัวนี้เลยครับคือสิ่งที่สำคัญนะฮะนี่ก็คือนะครับ X สามสิบเก้า พลังแสงบำบัดด้วยนะครับธรรมชาติเพียงแปะแผ่นนี้เข้าไปครับก็จะทำให้ร่างกายของเรานะครับกระตุ้นการทำงานนะครับในลักษณะของ ชีวโมเลกุลซึ่งเป็นนะครับหน่วยเล็กๆที่อยู่ในร่างกายของเรากระตุ้นการทำงานได้อย่างเต็มที่ครับเราจะปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารใดๆจากข้างนอกเพียงแค่เราแปะแผ่นนี้ร่างกายเราก็จะกระตุ้นการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ